กับเรียนท่าน ประธานที่เคารพครับผมนายสมคิดเชื้อคงสสเพื่อไทยอุบลราชธานี ความจริงก็อ่านคร่าวๆของรายงานของกรมโยธาธิการและผังเมือง ที่เสนอมาเนี่ยผมมี ความจริงในกทมเนี่ยเราก็เราก็เห็นว่าเป็นผังเมืองเมืองหลักมาตั้งนานแล้วล่ะแล้วกับปริมณฑลแต่ว่าในต่างจังหวัดเท่าที่ดูในรายงานของท่านเนี่ยนะครับ ในภาค ในการรับการทำต่างๆของผังเมืองเนี่ยผมเองก็พอจะได้ทราบเล็กๆว่า วันนี้มีผังเมืองสำนักงานกรมโยธาธิการและผังเมืองมีทุกจังหวัดอยู่แล้ว แต่ปัญหาส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ผู้ประกอบการหรือประชาชนบางส่วน ยังไม่เข้าใจระบบการใช้ผังเมือง และเวลาการจะขออนุญาตต่างๆมันเหมือนว่ากลับมารวมศูนย์ที่จังหวัด ทำให้การทำงานของ ประชาชนที่อยู่รอบนอกจังหวัดเนี่ย มีปัญหาเหมือนกัน ผมเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของกรมพอสมควรว่าสำนักงานผังเมืองก็เจ้าหน้าที่ก็ไม่เยอะ แล้วก็จะกระจายไปทั้งหมดคงไม่ได้ แต่ปัญหาที่เกิดเท่าที่ได้รับทราบจากคนที่รู้จักกันบอกว่าเวลาจะไปขออนุญาตประกอบการ ตามสถานที่ตามอำเภอนั้น เขาได้รับการตอบสนองช้า กว่าจะลงทุนเช่นจะสร้างโรงงานสักอย่างจะสร้าง แผ่นคอนกรีตจะสร้างอาคารเนี่ยกว่าจะได้รับผลตอบมันเสียเวลา มันเหมือนการขออนุญาตแล้วใช้เวลานาน พี่น้องประชาชนก็จะเสียโอกาส อีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่ทราบว่าผังเมืองเนี่ย ลุก ลุกล้ำการทำงานไปแค่ไหนผมเห็น สดๆในข่าวก็คือว่าที่กาญจนบุรีเราได้ใส่รายละเอียดไปไหมว่าเวลาจะถมที่เวลาอะไรมันเป็นปัญหา อันนี้เข้าใจว่ามันเป็นปัญหาทั่วประเทศ ไม่ว่าในเขตเทศบาลหรือในเขตเทศบาลนครหรือในเขตอบต.ใครรวยมากถมที่สูงมากใครจนมากไม่ต้องถมก็ได้ เหล่านี้ผล ผมว่าผังเมืองเขาไปเกี่ยวข้องหรือเปล่าเราให้ระดับเข้าไปหรือเปล่าเพราะหลายแห่งผังเมืองรวมเนี่ยหลายครั้งที่ผ่านมา เท่าที่เห็นนะครับผมเข้าใจว่าถนนหนทางที่รอบเป็น เป็น บายพาสรอบรอบเมืองเนี่ย บางแห่งเนี่ยกลายเป็นเขื่อนกั้นน้ำ ผมเข้าใจว่าผังเมืองต้องรู้เรื่องนี้ และบางแห่งต้องขุดออก เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ที่ผมว่าผังเมืองน่าจะเข้าไปดูในรายละเอียด แม้จะเป็นรายละเอียดที่ ที่อาจจะไม่ใช่หน้าที่หรือหน้าที่ท่านโดยตรงยิ่งจะต้องทำใหญ่ เพราะฉะนั้นเรื่องกรณีในผังเมืองที่โดยเฉพาะในเขตเมืองใหญ่ ผมอยากให้เห็นว่าโอ้อย่างน้อยๆถนนสายนี้ต้องมีระดับเท่ากัน ไม่อย่างนั้นก็เป็นปัญหาเรื่องคลองเรื่องการส่งท่อเรื่องทุกอย่าง ผมไม่แน่ใจว่าผังเมืองเนี่ยลงไปลึกขนาดนั้นหรือเปล่า หรือจะให้เทศบาลนครหรือจะให้ อบต.ทำ แต่ว่าผมว่าเขาไม่มีกำลังที่จะจัดการอย่างนั้นหรอกผมว่าเมืองใหญ่ๆเนี่ยควรจะให้สำนักผังเมืองเนี่ยดูแลเรื่องนี้ไปในตัวหรืออาจจะเป็นข้อสังเกตหรืออาจจะเป็นข้อคิดเห็นก็ได้ว่า เราทำเราทำระดับแล้วมันจะหมดปัญหาทุกเรื่อง เพราะทุกแห่งเห็นเห็นเนี่ยนะครับอย่างที่ผมพูดอ่ะ มันไม่มีระดับเท่ากันแล้วก็มีปัญหามาถึงฟุตบาทด้วยซ้ำไปเพราะไม่เท่ากันเพราะนั้นบ้านเมืองเราถ้าจะให้ดีผังเมืองต้องต้องลงรายละเอียดได้แล้วก็ต้องเป็นแนวทางศึกษาของผู้ที่จะมาขออนุญาต อีกเรื่องหนึ่งอยากฝากนะครับว่า เรื่องของระบบผังเมืองเนี่ย ผมว่า ถ้าจะให้ติดต่อง่ายที่สุด ผมว่าท่านเอาไปไว้ตามอำเภอ ทุกอำเภอหรือจะมีหรือเปล่าผมไม่ทราบ สามารถพี่น้องประชาชนถ้าจะดำเนินการสอบถามเรื่องผังเมือง อยู่ที่อำเภอสามารถ สามารถที่จะให้ดูได้แล้วก็ให้คำตอบได้ซึ่งผมว่าเป็นเรื่องง่ายเพราะท่านอยู่ในกระทรวงมหาดไทยอยู่แล้ว กระทรวงมหาดไทยสั่งไปแป๊บเดียวก็ได้เพราะนั้นเรื่องนี้เป็นข้อสังเกตและขอฝากนะครับขอบพระคุณครับ